ด็กแล้วไงเพราะมีผลงานแบบว่าโอ้โหพรีเซนเตอร์กับคุณแม่ด้วยนะคะอ่ะไปดูกันดีกว่านะคะวิเวียนแอบเฉลยแล้วว่าทำไมทำไมถึงไม่มี baby คนที่สองสักทีเพราะว่าเจอประกาศสิทธิ์ของพี่บุ๊กว่าอย่างไรต้องไปฟังจากปากของคุณกบแล้วล่ะค่ะ
หุ่นดีนะหุ่นดีขึ้นไม่ใช่หุ่นดี
ลด
บอกผอมลงใช่ไหม
หน้าตอบเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก็จากที่ออกงานมาหลาย ๆ ครั้งค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าโหแก้มเราใหญ่เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางครั้งถ่ายรูปออกมาก็คืออาจจะเป็นว่ามันถึงจุดแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องผอมลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เกี่ยวเรื่องกับการทำงานใดๆทั้งสิ้นคือตอนนี้มีงานแค่พิธีกรแล้วก็งานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกแบบเคยตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดจะมีน้องอีกคนควรจะผอมให้ได้เท่ากับตอนก่อนท้องนาดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเราผอมดีกว่าสามโลครึ่งแล้วค่ะ
สามโลครึ่งทำยังไงบ้างคะพี่กบ
ประมาณสามโลครึ่ง ก็ควบคุมอาหารแล้วออกกำลังกายเพิ่มขึ้นนะคะทุกทุกวันเลยค่ะที่นาดาหลับเราก็จะลงมาข้างล่างเอามาวิ่งวิ่งวิ่งเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงทุกวันนะคะแล้วก็แล้วก็ทานอาหารให้เป็นแบบจำกัดให้มันน้อยลงน้อยมื้อแต่เออปริมาณน้อยแต่ว่าหลายๆมื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ช่วยได้เยอะค่ะลงเยอะ
พี่บุ๊คปลื้มไหมพี่ภรรยาแบบผอมลงสดชื่น
พี่บุ๊กเหรอคะพี่บุ๊กก็บอกเออผอมลงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกดีแล้วดีแล้วลดเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่าลดแล้วเขาก็คงแหมผู้ชายอะนะ <laughs> ลดลดนิดนึงก็ดีค่ะ
ตอนนี้พอใจหรือยังคะพี่กบหรือยัง
ยังเหลืออีกประมาณ สองถึงสาม กิโลอยากได้อีกอะค่ะก็ยังคงทำต่อไป
แสดงว่าเตรียมจะมีน้องหรือเปล่าเขาบอกว่า
<laughs> ก็ ก็เดี๋ยวรอผอมกัน
แปลว่าคิดไว้ว่าอยากจะมี plan แล้วกับพี่บุ๊คคุยกันหรือยังคะพี่กบ
ค่ะค่ะ ก็เดี๋ยวสักปลายปลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ค่ะ
คนนี้ตั้งใจแบบผู้หญิงผู้ชายดี
อุ้ย มันเลือกได้หรอคะ <laughs> ไม่รู้
อยากอยากความอยาก
ใจอยากใจอยากคะอยาก
ยังไงก็ได้ค่ะผู้ชายก็ดีผู้หญิงก็ดีค่ะ
น้องณดาเองนะคะอยากมีน้อง
เคยถามเหมือนกันว่านาดาอยากมีอยากมีน้องไหมลูกอะไรเงี้ยก็แล้วแต่อารมณ์เขาบางทีบางอารมณ์ก็อยากมีค่ะบางอารมณ์ก็อารมณ์บูดหน่อยก็ ไม่มีอะไรเงี้ยแต่ว่าคือรู้สึกสังเกตว่าตอนนี้เขาเริ่มเล่นคนเดียวแล้วก็เริ่มเหมือนพูดพูดเล่นแบบเล่นในจินตนาการเชื่อว่ามันเป็นพัฒนาการหนึ่งของเด็กนะคะแต่ว่าเริ่มเอาพี่กระต่ายมาแล้วแบบพี่กระต่ายตบมือสิคะเริ่มเล่นคนเดียวเพราะว่าเราก็เลยรู้สึกว่าคือสงสารนะเขาเล่นคนเดียวถ้ามีเพื่อนวัยเดียวกันเล่นก็ก็น่าจะสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วบางครั้งเขาก็จะแบบบางทีแม่เหนื่อยแม่ก็นั่งเล่นโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างซึ่งไม่บ่อย ตามตรงว่าไม่ได้บ่อยอะไรเงี้ยพอเขาเห็นเขาก็จะรู้สึกว่าแบบ นาดาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่ได้อยู่คนเดียวลูกโอเคเลิกเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้ามีเพื่อนเขาก็เขาก็จะสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้น้องประมาณกี่ขวบแล้วคะ
สองขวบสองเดือนค่ะ
อืมก็คือถ้ามีน้องอีกคนก็พอดีเนาะ
เขาก็ได้เป็นเพื่อนเล่นกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอีกกระแสข่าวหนึ่งเขาบอกว่าแบบว่าฟิตหุ่นเพื่อที่แบบจะกลับไปเล่นละครนี้จริงไหมคะ
ละค ร ไม่ไม่จริงค่ะไม่จริงมีค่ะ ก็มีติดต่อมาแต่ว่า บทก็ดูดีเชียวละอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้นาดาไม่มีพี่เลี้ยงอะค่ะตอนนี้เลี้ยงเองก็เลยไม่สามารถเอาไปฝากกับใครได้เลยค่ะแล้วก็ยังยังต้องเลี้ยงลูกอยู่อะค่ะก็เลยคิดว่า คงยังไม่ได้รับงานที่เป็นเป็นใช้เวลาเยอะๆอะค่ะค่ะค่ะละครก็ยังไม่มี
ค่ะ
เหมือนแบบเราจะถูกประกบคู่กับพี่เบิร์ดอะไรอย่างนี้
โอ้
ก็ต้องบอกว่า เรื่องที่จะได้ทำงานร่วมกับพี่เบิร์ดหรือไม่เนี่ยตอบไปหลายครั้งแล้วตอนนี้ก็ยังยืนยันคำตอบเดิมว่ายังไม่มีใครติดต่อมานะคะยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรเงี้ยก็ ค่ะ
แฟนๆอาจจะหลายคนอยากจะเห็นมีโอกาสสักครั้งไหมคะพี่กบ
โหกบเชื่อว่าในชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งถ้าได้มีโอกาสได้ทำงานกับพี่เบิร์ดเนี่ยใครก็อยากทำนะคะแต่ว่าอย่างตัวกบเองเนี่ยต้องตอบก็บอกไปแล้วจริงๆว่ายังไม่มีใครติดต่อมารบกวนช่วยเดาเป็นคนอื่นนิดนึง <laughs> ลองไปถามคนอื่นดูบ้างเพราะว่าคงคงคงไม่ใช่กบแน่ๆค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้นาดาไม่มีพี่เลี้ยงถ้าเป็นละครในช่วงนี้เนี่ย น่าจะยังไม่ได้เล่นแน่ๆค่ะ
อย่างนี้ต้องรออีกสักพักเลยเพราะว่ามีโครงการจะจะมีน้องคนที่สองด้วยโอ้ยก็อีกอีกสักพักนานๆเลย
ใช่ ใช่
คิดไว้ไหมคะว่าจะอาจจะไม่กลับมาเล่นแล้วเพราะว่ามันทิ้งช่วงมานานแล้วด้วยแล้วจะมีน้องคนที่สองด้วย
ก็คือคิดว่าจะเลิกไปเลยหรือเปล่าเนี่ยยังไม่ได้คิดนะคะเพราะว่าแต่ว่าเราก็เอาในส่วนสำคัญตรงหน้าเราก่อนแล้วก็วัตถุประสงค์ความต้องการของเราในตรงหน้าในเวลาใกล้ๆอันเนี้ยในในในครึ่งปีนี้อะไรอย่างเงี้ยก่อนแล้วเดี๋ยวตอนนั้นถ้ายังมีละครติดต่อมาค่อยว่ากันถ้าไม่มีติดต่อมาก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ในอดีตก็เป็นความภาคภูมิใจของเราค่ะ
คุณพี่บุ๊กนะคะอยากจะให้พี่กบรับหรือไม่อยาก
พี่บุ๋มไม่ว่าอะไรพี่บุ๋มไม่ได้ว่าอะไรแล้วแต่ ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจจังเลยมีคนตอบถูกแบบเยอะมากแล้วว่าสบู่ของเราแต่ละสูตรอะไรอย่างเงี้ยอ่า เห็นไหม
ไม่ซ้ำกันด้วยนะเก่งจริงๆ
อื มปลื้มมากจากคุณคุณแจ๋วสิงห์บุรีบอกว่าสูตรมะขามแท้ขมิ้นชันอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ อืมสองสูตรเหมือนกันครบ
นะคะ อาส่งกันเข้ามาค่ะนะคะอาจจะมีทีเด็ดแบบว่า
ค่ะ
แจกให้เยอะ
อืม
เดี๋ยวเอาเงินที่วิเวียนซื้อให้
ใช่ไหม